เป็นว่าบ้านย่าหน่อย
ใกล้แล้ว
เป็นที่น่าพอใจมาก
<laughs>
พอใจมาก
โอ้ FC ฝนจะมาแล้ว
โอ้มึงมาถึง3
นี่
ทุ่มหรอกนี่
แบบนี้ไม่ถึง3 ทุ่มนะฮะ
มาล่ะ
ฝนมาไม่เป็นไรนะ FC แต่สิ่งที่กลัวคือกลัวลม สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ FC อัปเดตยามเย็นนะฮะก่อนที่ ทีมช่างจะเลิกงานนะ FC ก่อนที่ทีมช่างจะเลิกงาน วันนี้ก็ ทำหลายอย่างนะฮะ ทำหลายอย่าง หลักๆที่เห็นชัดวันนี้ก็คือเรื่องติดกระจกนี่แหละ ติดกระจกประตูด้านหน้านะครับ แล้วก็ เททับหลัง ประตูด้านหน้านะ FC ทับหลังประตูด้านหน้าข้างบนเนี่ยแม่กลับมาพอดีนะฮะเดี๋ยว จะสอบถาม คุณแม่ดู เดี๋ยวให้แม่ พาเข้าไปดู เมื่อกี้แม่ไปทำอะไรมาที่นา
ไปปรับพื้นที่ให้เหน่งนี่
อ๋อ
ปรับพื้นที่ว่าจะไปทำอะไรนั่นแหละโครงการ
ตรง ที่ติดริมคลองใช่ไหมแม่ ใช้รถไถเกตใช่ไหม
เกียรติ
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูนะ FC เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายดู
ปรับแล้วแต่ยังไม่ดีพอมันแฉะมันปรับยาก
อ๋อก็เลยเดินมาดูบ้านนะ FC เมื่อกี้เน่งมาถ่ายนะข้างบนนะยังไม่ได้ก่อนะ ประมาณ1 ชั่วโมงที่แล้ว ชั่วโมงกว่า
ทำมุกออกมาอีกเนาะ
ใช่ต้องทำมุกออกมา
แล้วก็เอาบันไดขึ้นตรงนี้เพราะ
ครับ บันไดจะขึ้นฝั่งนั้นแล้วแม่
ฝั่งนี้ทางนี้ทำอยู่ป่ะ
ทางนี้ก็เป็นทาง เป็นแบบว่าปูพื้นปรับระดับพื้นไงแม่ ปรับระดับพื้น ให้เรียบมาตรงนี้แล้วก็เดินบันไดขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ก็เรียบไปเลย
ตรงนี้เพิ่มไปอีก3 เมตร
ตรงนี้ใช่จะเพิ่มออกมาอีกนะฮะ FC
ไม่งั้นมันเหมือนบ้านไม่เสร็จเนาะ
อ๋อครับ
ต้องขยับไปอีกเพื่อเรา เทพื้นอย่างที่บ้านนั่นแหละ
ครับ
เทพื้นจะได้เดินสะดวกสบายเอานั่นอันนี้
ด้านข้างก็เป็นขยื่นออกมาอีก เป็นชานบ้านใน FC ให้ได้ มีพื้นที่ด้านข้างออกมา อ่ะแม่เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในไหม ลองเปิดประตูเข้าไป
เข้าไปได้อยู่ป่ะ
เข้าไปได้ เนาะหมุนไม่ใช่ผลักนะแม่เลื่อนประตูเลื่อน
ก็เลื่อนอยู่
เลื่อนเหรอ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในใน FC แต่ว่าก็จะมืดๆหน่อยเดี๋ยวผมจะลอง
ว่าเล็กก็ไม่เล็กหรอกเนาะ
เปิดแฟลชดูนะฮะ
กว้างอยู่
นี่ เสร็จแล้ว
เริ่มน่าอยู่เข้าแล้วทุกวัน
ฮะ เริ่มโอเคแล้วแม่บอก อันนี้ก็คือ ติดฝ้าแล้วเรียบร้อยแม่ติดฝ้าแล้ว
ว่าแล้วเรียบร้อย
ครับ
ติดแอร์เย็นฉ่ำจักหน่อย
ใช่ ห้องนอนห้องอะไรคงเป็นติดแอร์แหละ เพราะว่าบ้านหลังในก็เป็นติดแอร์นะ FC เปิด แล้วก็ห้องน้ำนี่ก็ฝ้าเป็นแบบกันชื้นนะแม่เห็นไหมจะเป็นสีเขียว
อ๋อ กันชื้นได้อยู่
กันชื้นกันชื้น
อืม
กันชื้นโดนชื้นโดนอะไรไม่เป็นไร ทนได้นาน อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า ห้องครัวก็
ห้องครัว ระวังระวังระวังเหยียบเลย
ติดฝ้าแล้วนะแม่ ติดฝ้าแล้ว นี่
โอ้โห
นี่ติดฝ้าแล้ว
จะได้มาทำคลิปที่นี่
<laughs>
<laughs> จะได้มาทำคลิปกับข้าวที่นี่รีวิว
สบายเลยทีนี้
สบายเลย
ตั้งกล้องเดี๋ยวหาจุดตั้งกล้องให้แม่
หาจุดตั้งกล้องดีๆแล้วก็ทำคลิปทำกับข้าว
ใช่
ตั้งมุมกล้องดีๆเนาะ
ฮะ
ทำคลิปกับข้าว วันละคลิป
ใช่
ตอนเช้า
มีตู้อบด้วย
มีตู้อบมีอะไร
โอเค เยี่ยมเลย อันนี้ก็เป็นที่วางของ เตาแก๊ส
เตาแก๊สบ่
เป็นหลุม
โอ้
แล้วก็อย่างที่ครัวของเราเนี่ยจริงๆเนี่ยมันวางเป็นหลุมได้
ที่ตั้งถังแก๊สเอาไว้ไหนล่ะ
ถังแก๊สไว้ข้างล่างก็ได้แม่
มันหวิดอยู่บ่นี่
ไม่มันจะสูงอยู่ ตัวนี้เอาตัวนี้ออกมันก็สูงแล้ว
เหรอ
ใช่
แล้วตรงนี้ไม่ต้องใส่ประตู
มีแล้วแต่เรา เราก็ใส่ประตูตรงนี้ก็ได้ส่วนตรงนี้อาจจะไม่ใส่ก็ได้
แค่ ตรงนี้ไม่ต้องใส่
ให้มันโล่งๆก็ได้
เพราะว่าให้มันโล่งๆเพราะว่าถังแก๊สอยู่ที่นี่
ครับครับใช่ แล้วก็ อันนี้ก็เขาก่อแล้วเรียบร้อย
อ๋อ
เมื่อกี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งยังไม่ได้ก่อเลยตอนนี้ก่อแล้ว ตรงขอบข้างบน
น่าอยู่อยู่นะ
แม่บอกน่าอยู่นะ FC โอเคเลย
ตรงนั้นก็มุมหลบเนาะ
ปึ๊บ มุมหลด
ถ้าจะใส่มากเกินไปมันก็ไม่ดีเนาะไม่มีมุมหลบเนาะ
ครับใช่
เหมือนกับห้องก็ต้องมีมุมหลบบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นมุมหลบมุมนึง
เออ
เวลาเรานั่งมันเหมือนมันจะเป็นส่วนตัว
มันจะเป็นส่วนตัวบ้างบางทีเราไม่อยากให้คนเห็นเราก็อยากอยู่มุมหลบ
ฮะ ใช่
เผื่อมีความลับอะไร
<laughs> ความลับ ความลับอะไรนะ
เผื่อมีความลับ <laughs> ไม่อยากเปิดเผย
ฮะ
ไม่อยากให้คนเห็นเราอยู่ส่วนตัวนะความหมายไม่มีอะไร
ส่วน ให้ใจรู้สึกว่ามันมีจุด
สมมติว่าเขาส่องมาทางนี้เราก็หลบไปทางนี้ก็ได้นะถ้าสว่างเกินไปแล้วมันก็ไม่ดี
เหมือนกับว่ามันเปิดเผยอยู่ตลอดเวลา
มันเปิดเผยตลอดเวลาเราก็ต้องมีมุมหลบแต่ละมุม
ครับ
คือในห้องนี้เราก็มีมุมหลบเหมือนกัน แต่เราก็จะใส่ผ้าม่านอยู่หรอกแต่ว่ามันก็ต้องมีมุมหลบบ้าง
ครับม่าน ครับเผื่อเราลืมเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เผื่อเราลืมเราอะไรนี่คือห้องนี้ก็เหมือนกันนี่ ก็มีมุมหลบเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามันประตูหน้าต่างสองข้างมันก็สว่าง
ใช่
สว่างหากันหมด
ใช่
ทุกห้อง
มันก็ทำให้แม่รู้สึกว่า จริงๆนะทั้งหมดเนี่ยคือบ้านแม่ห้องเดียวทั้งหมด
ใช่
แต่ว่ามันจะถูกแบ่งด้วยหน้าต่างนิดหน่อยแค่นั้นเอง
แค่นั้นแหละ
เราก็เห็นที่ครัวเห็นห้องนอนห้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่แหละบ้านในฝันย่าหน่อย
ครับ
อยากมีบ้านเล็กๆไม่อยากมีหลังใหญ่หรอก
ครับ
เหนื่อยกวด
เหนื่อยกวาดเนาะ
เหนื่อยกวาด
หลังใหญ่ก็กวาด
ประมาณนี้พอดีแล้ว
ใช่
แล้วก็ ยื่นออกไป3 เมตรพอได้ นั่งเล่นนั่งอะไรทั้งข้างนอกบ้างมีโต๊ะ เผื่อเวลามีเพื่อนมาอยากกินข้าวกันหลายๆคนก็นั่งข้างนอก
ฮะ
แล้วก็ เทไม่แน่นะอาจจะเทคอนกรีตไปอีกนอกจากอันนี้ไป
เทไปถึงนู่นเป็นสวนเลย
นอกจากเสาไป เอาไว้แต่ริมรั้วน่ะ
ปูพื้น
หรือจะปูอะไรก็ได้มันรำคาญหญ้าเลยนะ
ครับแม่
หน้าฝนมันหญ้ามันแรงไม่แน่อาจจะ เทออกไปเป็นมุม
เทก็ดีเทก็จะถูก
เป็นมุม
แต่ถ้าปูก็จะแพงขึ้นมาหน่อยแต่ว่ามันก็รื้อได้
ก็เทคอนกรีตเลยดี
ครับเทคอนกรีตบางๆเนาะ
ประมาณ10 เซนหรือ8 เซน
10 เซนก็ดี10 เซนพอดี
ให้มันเหลือพื้นที่ดินแต่ทั้งหลังมันจะได้
ครับ
ไม่ ใช้แรงงานตัวเองเยอะไป
ถ้าปูทีเดียวก็จบเลยไม่ต้องเลาะไม่อันตรายด้วย
ข้างๆนี้ก็ทำประตูใหม่ เพื่อความปลอดภัย
ครับ
ทำประตูดีๆ
โปรเจกต์แม่นะ FC เพื่อความปลอดภัยนะฮะ
เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าบ้านเราใกล้ทางนี่
ใช่มีหญ้ามีอะไรไม่โอเค
เราก็ต้องเคลียร์ออกให้หมดละนี่
ภูก้าไปแล้ว
ล้อมรั้วดีๆ
ล้อมรั้วใหม่ทำรั้วใหม่
ทำรั้วใหม่
อาจจะเป็นสวนถึงนู่นเนาะแม่เนาะ
เป็นสวนถึงนู่น
สวนถึงนู่นเลย
โอ้ฝนแล่มาแล้ว
ฝนแร่คืออะไรแม่
ฝนเริ่มมาแล้ว
คำว่าฝนแร่ โอ
นู่น้
FC
นี่แหละภาษาลาวเรา
ฝนแร่มาแล้ว
ภาษาอีสาน
ภาษาอีสานภาษา
<laughs> ภาษาท้องถิ่น
ท้องถิ่นของแม่คือฝนแหล่มาแล้ว
ฝนแหล่มาแล้วคุณ
โอ้ดำมาเลยเขามืดเลยมันฮะ FC
ไม่ดำก็ไม่ใช่นะมันแหล่นะ
เนี่ยมันดำมาเลย
<laughs>
เทาๆนะ FC เทาๆ
น่าไอประมาณ 3-4 ทุ่มน่าจะมาถึง
น่าจะถึงที่นี่ตอนนี้ตรงนี้ยังสว่างอยู่นะฮะ FC
จะทำอะไรก็ไม่ได้ FC เอ้ยยังเปียกยังอะไรอยู่มันยังไม่แห้งพอ
ฮะ
เพราะว่าฝนลงทุกวันช่วงนี้ เป็นว่าบ้านย่าหน่อย
ใกล้แล้ว
เป็นที่น่าพอใจมาก พอใจมาก
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
ย่าหน่อยสุดดีใจนะฮะ FC ตอนนี้ ก็ยัง
แล้วก็กระเป๋าก็ไม่แบนเท่าไหร่
<laughs> ยังอยู่ในงบอยู่
<laughs> ยังอยู่ตามงบอยู่
ก็ ถ้าเฉพาะ
แล้วก็ ไม่หลังใหญ่ไม่เล็กพอดีพอดี
เฉพาะตัวบ้านตอนนี้ก็อยู่ที่
ถ้าหลังใหญ่เกินไปโอ้ย ขี้เกียจปัดกวาด
ประมาณวัสดุรวมๆประมาณ 200,000นะ
แล้วก็เงินก็ไม่เปลืองด้วย <laughs> ไม่เปลืองเงินด้วย
ประมาณ 200,000
เดี๋ยวนี้ยังอยู่ในงบ300,000
ใช่ใช่อยู่ในงบอยู่
ถ้า400,000น่าจะโอเคหมดเนาะ
400,000ก็คือตัวข้างๆเข้ามา
ต่อข้างๆมาอีก
ครับ
เรียบร้อย
400,000นิดๆประมาณนี้400,000ปลายๆนะ
เหลือแล้วก็จะไอ้เลาะข้างๆนี่ก็จะ
FC
ปูไอ้
ปลูกต้น
หินกาบนะ
หินกาบใช่อยู่ข้างล่าง
เพราะว่าหินกาบมี
ใช่
หินกาบเจ้าของมีก็จะได้เอามาใช้งาน
หินกาบจะอยู่ล่างสุด
ล่างสุดแล้วก็จะเอา
แล้วก็ข้างบนก็จะทาสี
กระถางดอกไม้ มาประดับ ก็พอแล้ว
ก็พอแล้วก็หินกาบใน FC หินกาบก็คงอยู่ประมาณช่วงของพื้นเนี่ยนะ
เออ
FC
เออช่วงนี้แหละ
หินกาบแล้วข้างบนก็จะเป็นสีแถบนะฮะเป็นสีแถบกันชื้อกันเปื้อนอะไรก็ว่าไป
เออ เออ
เป็นอาจจะเป็นลาย แถบนะฮะ ผมเคยเห็นเขาอยู่เป็น
แล้วขอบนี้เรา
แล้วข้างบนก็จะเป็น
ใส่บัวอีกเหรอ
ใส่บัวแม่ขอบนี้จะใส่บัวเป็น
เออ
ชิ้นใหญ่ๆ
โอ้
แต่ว่าบัวต้องไม่หนา
เออไม่ต้องหนานะ
เพราะว่า FC บอกว่าถ้าบัวหนามากนะนกจะมาเกาะ
มัน เหรอโอ้
เรากล่าวว่าเป็นแค่ให้ตีขอบก็พอ
อ๋อ
ไม่ให้เอาแค่เป็นลาย
อ๋อ
ก็จะมีลายเนี่ย
เสื้อ FC ที่มีประสบการณ์เนาะ
FC ใช่เพราะว่า
เราก็ไม่เคยเนาะ
FC บอกว่าบ้านป้าน่ะ
แต่ข้างบนนี่เราจะ ตีไอ้
ต้องตีปิดแม่ตีปิด
อะไรนกกระจอกอะไร ของเรามีอยู่นะไอ้ตีปิดมีของเรามีเยอะอยู่
มี ข้างบนจะมีตัวตีปิดนะ FC
เออ
ตีปิดไม่ให้นกเข้าไปนะฮะ
เออ
อันนี้เป็นงานเก็บท้ายเดี๋ยว
เอองั้นเก็บท้ายค่อยว่ากัน
งานเก็บท้ายค่อยว่ากัน ก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่า ไม้ฝาที่มีรูนะ FC ไม้ฝาที่มีรูเดี๋ยวปิดตอนท้ายปิดทาบไปเลย
อืม อืม
นะให้มีลมระบายอากาศเข้าไปข้างใน ไม่รู้ FC มองเห็นหรือเปล่า โอเค
โอ้ยฝนแล่มาเนี่ย
ฝนแร่นี่ FC ฝนแร่นี่นะ
ภาษาแม่เด้อ
ภาษาแม่นะฮะฝนแร่มาแล้วนี่
<laughs> ฝนแล่มาแล้ว ดำขมึมเลย
ช่วงนี้ก็ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้นะ FC ว่าจะพา
อืม
FC ไปดูนู่นนี่นั่นข้างนอกแต่ว่าก็ฝนก็แร่มาแบบนี้นะ FC
ไปไม่ได้ฝนมันตก ฝนตกทั้งวัน
เนี่ยฮะ